อยากให้ชิมเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพ ทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะคะ สูตรเพื่อสุขภาพเลยค่ะ ใช้เสาวรสแทน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำสลัดเพื่อสุขภาพ น้ำสลัดใส่เสาวรสโยเกิร์ต แล้วก็ใช้ไข่ต้มค่ะ ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำส้มสายชู หวานหอมอร่อยสูตรธรรมชาตินะคะ ทานแล้วไม่ต้องรู้สึกผิด เอาไว้ราดสลัดนะคะ หรือว่าทานคู่กับสเต็กก็อร่อย ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สูตรนี้สำหรับคนที่อยากทานโปรตีนแต่ก็เบื่อไข่แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาไข่ต้มเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ และเจ๊ปานจะใช้โยเกิร์ตแทนน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช เราใส่โยเกิร์ตแทนนะคะ ใช้โยเกิร์ตเอ่อ original รสที่ไม่มีรสนะคะ รสจืด เพิ่มความเปรี้ยวจากเสาวรสนะคะ หอมอร่อยแทนน้ำมะนาวนะคะ ปกติแล้วน้ำส้มสายชูบางคนก็ใส่แทน เอ่อ ในการทำน้ำสลัด แต่ว่าวันนี้เราสูตรเพื่อสุขภาพเลยค่ะ ใช้เสาวรสแทน เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแทนก็ได้นะคะ หรือใช้ไซรัปอื่นๆแทนน้ำผึ้งก็ได้ที่มีความหวาน หรือบางคนไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย และอันนี้นะคะตัวชูโรง อันนี้คือมัสตาร์ด แล้วก็อันนี้คือน้ำมันงา ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ ใครชอบมัสตาร์ดใส่มัสตาร์ด ใครไม่ชอบใส่น้ำมันงาแทนได้นะคะ เพิ่มความนัวอร่อย นำทั้งหมดมาปั่นจนละเอียดเลยนะคะ เท่านี้ก็ได้น้ำสลัด โอ้โห สูตรเข้มข้น หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้โปรตีนเน้นๆเลยนะคะ ทั้งไข่ต้มโยเกิร์ต แล้วก็ความเปรี้ยวหอมจากเสาวรส สุดยอดเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพ ทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะคะ เข้มข้นมาก แค่นี้เราก็ได้น้ำสลัดเพื่อสุขภาพ น้ำสลัดที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ มีทั้งโปรตีนจากไข่ โปรตีนจากโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ความหอมหวานจากเสาวรส เมนูอร่อยทำง่ายค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าน้ำสลัดสูตรนี้นัวมาก อยากให้เพื่อนๆได้ชิมเลยนะคะ หอมกลิ่นเสาวรส เข้มข้นจากโยเกิร์ตแล้วก็ไข่ต้มค่ะ อร่อยมากๆเลย ได้น้ำสลัดแล้วก็ได้สลัดที่อร่อยแบบนี้ ทานเพื่อสุขภาพกันนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานสลัดก่อน ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ